เครเซเลียชาโดว์เทพีจันทราผู้มอบความฝันอันงดงาม ปรากฏตัวแล้วในกิจกรรม Go Wild Area ปี 2025 ในวันแรกอย่างวันเสาร์กับเจ้าโปเกมอนจันทร์เสี้ยว ประเภทพลังจิต เครเซเลียคือโปเกมอนในตำนานที่มีรูปลักษณ์คล้ายหงส์สีฟ้า แต่งแต้มด้วยแสงจันทร์อันอ่อนหวาน โดดเด่นด้วยปีกวงแหวนสีชมพู ที่ส่องประกายระยิบระยับราวกับฝุ่นดาว เธอถูกยกย่องว่าเป็นเทพีแห่งจันทราเสี้ยว ผู้มีพลังขจัดฝันร้าย และนำพาความฝันอันงดงาม แก่ผู้ที่ครอบครองขนนกของเธอ นอกจากความอ่อนโยนแล้ว เครเซเลียยังมีศาสตร์การฟื้นฟู และการป้องกันระดับสูง สามารถสร้างโล่พระจันทร์ขณะที่ปล่อยสปอร์ทำให้ศัตรูสับสนไปพร้อมกันได้อย่างสง่างามทำให้เครเซเลียเป็นโปเกมอนที่น่าค้นหาเต็มไปด้วยเสน่ห์ลึกลับ และพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งราตรี ดินแดนแห่งความฝันกำลังเปิดประตูต้อนรับอีกครั้ง เพราะเคเซเลียชาโดกำลังกลับมาเป็นบอสให้เราได้เจอกันในกิจกรรม Go Wild Area ของปี 2025 นี้ โดยรอบนี้มีโอกาสลุ้นสีแตกต่างสุดหายากด้วย ใครที่อยากได้เทพีจันทราในรูปแบบชาโดก็รีบไปคว้าความฝันอันสวยงามนี้เข้ามาร่วมทีมกันเถอะ